สวัสดีค่ะจ้า มื้อนี้เพ็ญกะสิพามาทำสายคล้องแมสเนาะค่ะเนาะ จ้า ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า จ้า แล้วก็สิเริ่มต้นเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถักโซ่ขึ้นมาสี่ครั้งค่ะ อันนี้เพ็ญกะสิมาถักสายคล้องแมสเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดึงปุ่มแรกก็ดึงแบบนี้ให้แน่นๆเนาะจ้ะเนาะ ถักโซ่ขึ้นมาสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเข็มมาแทงตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวปิด รวบหมดเลยเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นสองครั้ง หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม ลงจุดกึ่งกลางที่เฮาถักเป็นวงกลมไว้เมื่อหั้นเนาะค่ะเนาะ เราก็ดึงขึ้นมานี่เนาะค่ะเนาะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ก็ซ้ำสองครั้ง ซ้ำลงอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวไหม ค่ะ ถักแบบนี้เขาก็สิเอิ้นว่าถักตัวทีเนาะค่ะเนาะ ถักทีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถัก จ้า อันนี้เพ็ญกะเซตกลีบดอกไม้ห้ากลีบเนาะค่ะเนาะ ถักโซ่ขึ้นสอง พันหัวเข็มลงจุดกึ่งกลาง ดึงขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ดึงขึ้นมา บ่ทันได้เก็บอันไหมเนาะค่ะเนาะ พันอีกครั้งค่ะ พัน แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ลงตรงจุดกลางค่ะ แล้วก็เกี่ยวปิด เกี่ยวปิดค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง พันหัวเข็มลงจุดกลาง ดึงขึ้น พันหัวเข็มลงจุดกลาง แล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็รวบเข็ม แล้วก็หนึ่ง สอง ไม่ต้องพันหัวเข็มลงตรงจุดกลาง แล้วก็เก็บ จ้าพอเราได้ดอกไม้ ได้5 กลีบแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ถักโซ่ขึ้นไปอีก10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะก็เอามือจับตรง ปมที่10โซ่ไว้เนาะค่ะเนาะเอานิ้วโป้งจิกไว้จั่งซี้เลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต่อขึ้นไปอีก6 ครั้งค่ะ2 3 4 5 6ค่ะ ก็พันหัวเข็ม4 ครั้ง1 2 3 4ก็เอาเข็มตรงนี้มาลงตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะตรงที่เราเอามือจิกไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิได้ออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ จ้าก็สิได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็ถอดเข็มทีละ2เนาะค่ะเนาะ1พันหัวเข็ม2ก็3แล้วก็4แล้วก็5ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ ค่ะพอ ถักได้ลักษณะนี้แล้วเนาะจ้าแล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปอีก4 ครั้ง1 2 3 4ค่ะ จากนั้นไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะเอาลงมาตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวรวบหมด แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่3 1 2 3ค่ะจากนั้นก็ขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม มาลงตรงที่เฮาพัน โซ่4 ครั้งว่าหันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถัก ขึ้นมา1พัน F ลงในหลักนี่เนาะค่ะเนาะในหลัก2 ครั้ง ถัก F 2 ครั้งแล้วก็ ถักโซ่2พันหัวเข็ม เอา F ลงตรงจุดกึ่งกลางที่เฮาพันนั่น โซ่4 ครั้งว่าหันเนาะจ้ะ แล้วก็พัน F อีก1 ครั้ง ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่1พลิกกลับ พันหัวเข็ม ลงตรงช่อง ที่เฮาเฮ็ดโซ่ไว้2 ครั้งเนาะค่ะเนาะ ถัก F 1 2โซ่ พัน F F สองครั้งเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จ้ะก็สังเกตเบิ่งว่า หลักนี้ก็สิมีสองหลักแล้วก็เว้นสองโซ่แล้วก็สองหลัก แล้วก็คั่นด้วยโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับ พันหัวเข็ม แล้วก็หนึ่ง สองตามด้วยโซ่สอง ลงตรงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็คั่นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับ พันหัวเข็ม ลงตรงนี้ค่ะ F หนึ่งสองขึ้นโซ่ โซ่สองแล้วก็ลงตรงจุด แล้วก็ โซ่สอง จ้ะเราก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จนกว่าสิได้ระดับความยาวที่เราต้องการค่ะ ค่ะพอเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับ แล้วก็ ถัก X ลงช่องนี้เนาะค่ะ ถัก X แล้วก็ X ตรงช่องว่างอีก แล้วก็ตามด้วยโซ่ หกสองสามสี่ ห้า หก ค่ะพอเราได้โซ่หกครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอามือจับตรงนี้ไว้เนาะค่ะเนาะจับปมที่หกไว้เนาะค่ะเนาะเราก็ถักขึ้นไปอีกสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะก็มาลงตรงจุดนี้นะคะเนาะ ค่ะก็จะออกมาในลักษณะนี้เนาะค่ะแล้วก็ถอดทีละสอง สอง ค่ะทั้งหมดก็สิถอดห้าครั้งค่ะ ค่ะก็ จะได้เหมือนข้างนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ จะได้เหมือนข้างนี้แล้ว แล้วก็ ถักโซ่มาอีก10ครั้ง ถักโซ่10หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ค่ะ พอเราได้โซ่10ครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ถักเอามือจับตรงนี้ไว้เนาะค่ะเนาะตรงปมที่10แล้วก็ถักขึ้นมาอีก4ครั้ง1 2 3 4ค่ะแล้วก็เอา เข็มมาลงตรงจุดเริ่มต้นเนาะค่ะ ตรงจุดลมปมที่10เนาะค่ะเนาะแล้วก็เกี่ยว แล้วก็เกี่ยว4ปิด ค่ะ เขาก็ออกมาในลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะพอได้ในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะเราก็ถักโซ่ขึ้นมา2ครั้ง1 2แล้วก็พันหัวเข็ม ลงตรงจุดกลางเนาะค่ะเนาะ ดึงขึ้นค่ะดึงขึ้นบ่ต้องเกี่ยวไหมเนาะค่ะเนาะดึง1รอบรอบที่2รอบที่2ก็รวบ หมดแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่2ค่ะบ่ต้องพันหัวเข็มนะคะลงตรงจุดกลางคือเก่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็เกี่ยว4ปิดเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่2 1 2ค่ะเขาก็สิได้ในลักษณะ แบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นดอกแบบทางเดียวกันก็แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เราก็ขึ้นโซ่1 2พันหัวเข็มลงจุดกลาง ก็พัน2ครั้ง เก็บรวบ ค่ะแล้วก็โซ่2ค่ะไม่ต้องพันหัวเข็มก็เอาลงตรงจุดกลางเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวปิด แล้วก็ดึง หม้องนี้แน่นๆเนาะค่ะเนาะ จ้ะแล้วก็ เกี่ยวอีก1รอบ โซ่1รอบค่ะก็ตัดไหม จ้ะแล้วก็สิได้ สายสำหรับ คล้องแมสเนาะค่ะเนาะ สายคล้องแมส จ้าตอนนี้เราก็ได้สายคล้องแมสแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าใส่แบบใดเนาะจ้า ค่ะอันนี้เราก็สิเอาแมสมาแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็จะเอาตรงดอกไม้นี่เนาะค่ะเนาะเอาตรงดอกไม้นี่เอาของตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้ามุง รูนี่เนาะจ้า จ้ะแล้วก็เอาสายนี้มาแบบนี้ค่ะ สายนี้ก็เฮ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จ้ะ เฮาก็สิได้สายคล้องแมสน่ารักน่ารักลายเก๋ๆเนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า